สวัสดีครับไอเจตรวจบัญชีมื้อนี้กะสิมาบอกสาระดีๆ ข่าวดีกับพี่น้อง นะครับ เมื่อวานนี้ได้เกิดปัญหานะครับผม สำหรับสมาชิกบางท่านนะครับที่ลงคลิปวิดีโอเลี้ยวนะครับ เฮ็ดให้วิดีโอกลับหัว หรือบางคนกะเครื่องมือแดชบอร์ดหรือจัดการข้อมูลนั้นมันหายไปนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ทาง Facebook ก็ได้มีการอัปเดตเวอร์ชันใหม่นะครับ ก็ตอนนี้ทาง Facebook หรือเพจก็สามารถกลับมาใส่ได้ปกติแล้วนะครับผม เพราะว่าเมื่อวานนี้มีการอัปเดต ใหม่นะครับ ถ้าคนที่ยังเข้าบ่ได้นะครับก็ให้เขาไปที่ อัปเดต Facebook ของเจ้าของเองนะครับ ของผมนี่ก็เจอปัญหาคือกันครับเมื่อวานนี้ แก้ปัญหาโดยการเข้าไปอัปเดตนะครับ อัปเดต Facebook ใหม่อยู่ในถ้าเป็นรุ่นโทรศัพท์ Android ก็เข้าไปที่ Play Store แล้วก็พิมพ์ค้นหาคำว่า Facebook แล้วทำการอัปเดต Facebook ใหม่นะครับผม